คำเตือน คลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดมีกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง KONENG สายปั่นนะผู้ชมนะ วันนี้ก็มาลุยกันอีกแล้วฮะมาลุยกันแล้วกับเกมจากค่าย พี จี ฮะที่มีชื่อเกมว่า Rooster Rumber หรือเกมไก่ชนอะไรนะผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมใหม่ไฟแรงนะวันนี้เพิ่งมาประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นเองนะผู้ชมอัตราการแตกครับเป็นไก่สีม่วงนะไก่ขาวไล่ลงมาเรื่อยๆฮะอัตราการคูณตาม combo นะครับ scatter สามอันนะครับวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะผู้ชมนะเอาตีกลมๆก็คือ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับ หนึ่งแสน คือต้นทุนสำรองอย่าไปคิดรวมนะครับเราต้องคิดบวกเท่านั้นครับ วันนี้เราเล่นกัน bet ละหนึ่งร้อยบาทเลยค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ว่าเราจะเล่นโชว์เนาะ ท่านผู้ชมสามารถเล่น bet เล็กๆน้อยๆได้นะผู้ชม bet ละสิบบาทก็แตกทีนึงก็พันกว่าบาทอะ ถือว่าโอเคเลยไหมนะครับผู้ชมนะ ยังไงก็รวยได้นะครับถ้าเล่นกับ ไอ เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า ของเรานะครับผู้ชมนะ scatter เปิดเลยไหม โอ้โหนึกว่าจะเปิดนะผู้ชมนะ เอาละไปเรื่อยๆนะผู้ชม เอาละระหว่างนี้นะผู้ชมขอฝากคำเตือนไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่อง KONENG สายปั่นของเรากันด้วยนะครับและอย่าลืมครับ อย่าดูคนเดียวแบ่งกันครับฝากชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนพี่ชวนน้องลุงป้าน้าอานะผู้ชมนะชวนทุกคนเลย มาดูไปด้วยกันครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหน แตกยับยับมันๆเนี่ยจะได้รู้กันนะผู้ชมนะ จะได้เอาไปเป็นแนวทางหรือว่าดูแบบแก้เครียดก็ได้นะผู้ชมนะสำหรับเกมเพลินๆมันๆอย่างนี้นะครับช่อง KONENG สายปั่นของเราคัดสรรมาแล้วครับเกมไหนกำลังแรงกำลังมากำลังแตกแบบหนักๆเนี่ยนะครับผู้ชมนะ เอาเราไปต่อนะครับผู้ชม วันนี้กำไรเรามาประมาณ หนึ่งพัน บวกๆนะผู้ชมนะ ใครที่อยากเข้ามามันแบบนี้นะยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยเลยเนาะ ใครที่อยากเข้ามามันแบบนี้นะผู้ชมต้องเข้ามาจัดกับ ไอ เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะผู้ชมนะสายตรงยานแม่มาเองนะผู้ชมแตกง่ายได้ทุกเวลานะครับเล่นตอนไหนก็ได้รวยๆกันไปเลยครับผู้ชมนะต้องจัดอะยังไงก็ต้องจัดเพราะว่า ใครก็เล่นได้นะผู้ชมนะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำรับโบนัสทันทีแบบจุกๆนะครับผู้ชมเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับอยากถอนก็ถอนได้นะผู้ชมนะคืนยอดเสียทุกสัปดาห์ไม่อั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าชวนเพื่อนมาจัดหนักจัดเต็มกันแบบเยอะๆเนี่ยก็ได้ทุกดอกนะครับได้จากเพื่อน ทุกดอกนะครับค่าไปบอกนะท่านผู้ชมค่าไปชัวร์นะท่านผู้ชมนะ เอาทุกคนเอาทุกดอกให้แบบเต็มๆแน่นอนนะครับต้องมาจัดที่ ไอ เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะท่านผู้ชมนะเนี่ยผมเล่นนี่คือสายตรงแน่นอนยานแม่ยังไงก็ดีนะท่านผู้ชมนี่โอเคมาอีกแล้ว คูณสามว่าไปนั่นครับ ยังไงต่อยังไงต่อมีอีกไหม อืม อืม ตอนนี้นะครับผมใช้เทคนิค double touch เนาะเรียกรางวัลใหญ่มาหน่อยแล้วกันเกมนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะผู้ชมนะถ้าซื้อ free spin ได้เนี่ยจะซื้อให้ดูนะครับในนี้เราต้องมาลุ้นเลยนะครับว่า double touch สูตรโกงหรือไม่ใช่สูตรโกงสิสูตรลัดเรียก scatter นะผู้ชมนะจะเรียกว่าโกงก็ไม่ได้นะครับเป็นเทคนิคการเล่นนะผู้ชมเรียบร้อยครับโอ้โหกดกันไปไม่กี่ดอก scatter มาเลยครับผู้ชมสำหรับ double touch เนาะใครที่ยังไม่รู้เทคนิคนี้นะครับช่อง KONENG สายปั่นใช้มาแบบยาวนานแล้วนะกด double touch เข้าไปที่ตุ่ม spin นะครับ มันจะเรียกรางวัลใหญ่ออกมาได้นะผู้ชมนะเพราะว่า มันจะเหมือนทำให้ touch มันทำงานเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนรวนนะและรางวัลใหญ่ก็ออกมานะครับนี่คือ หลักการง่ายๆนะผู้ชมนะเอาไปใช้เอาไป ทำกันได้นะครับ scatter สองแล้ว มีอีกไหม อืมไก่ม่วงมาไก่ม่วงมา ตึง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  double ไหม double ไหมอุ้ยไม่ double นะผู้ชมนะถ้า double นี่โอ้โหบันเทิงเลยสิบหก spin โอเคมา ดีอย่างหนึ่งนะผู้ชมนะเวลาเข้า scatter เนี่ย combo ตัวคูณเพิ่มตาม combo นะครับแล้วก็ตัวฟรีเนี่ยห้าเด้งนะผู้ชมนะ spin ปกติสามเด้งนะครับแต่เข้า scatter ปุ๊บ combo คือห้าเด้งเลยนะตัวฟรีมันเนี่ยนี่ มีต่อไหม ตอนนี้แตกรวมๆอยู่ที่ สองพัน บาทนะผู้ชม วันนี้เราได้ spin ฟรีนะไม่ได้ซื้อ free spin นะไม่ต้องหวังกำไร กำลงกำไรอะไรเยอะนะผู้ชมขอสัก หนึ่งพัน บวกๆพอเดี๋ยวไปดูนะฮะ ได้มา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะสำหรับ แปด free spin เท่านั้นเองนะครับอ่าเราไปดูกำไรกันเลยครับผู้ชมวันนี้ได้กำไรเท่าไหร่ ได้กำไรมา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะผู้ชมถือว่า โอเคเลยนะผู้ชมกดกันห้านาทีได้มา หนึ่งพันแปดร้อย ถือว่าคุ้มมากๆครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับสำหรับเกม Rooster Rumber นะผู้ชมจากค่าย พี จี นะครับแล้วก็ฝาก ไอ เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ